มัน
ฝากกันมากี่ปีแล้วครับ
เป็น10ครับ
โดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างเชื่อว่าแกไม่ได้เอาไป
ไม่มี ใช่ครับถ้าเกิด คนที่เอาไปแล้วเอามาคืน ผมให้รางวัล 100,000 บาท
ประกันฝ่ายโน้น
ออกมาจากของตัวเอง
ครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะ มอเตอร์ไซค์ก็ลำบากหน่อย
คุณป้าไพลินนี่เขาทำงานให้เฮียมานานกี่ปีแล้วครับ
เขาไม่ได้ทำงานให้ผมผมแค่ฝากเขา
อ๋อฝากกันมากี่ปีแล้วครับ
เขาทำงาน เป็น10ครับคือทำกันมานานครับ
อืม
ส่วนกล้องเดี๋ยวเปิดกล้องให้ดู
อืม
แต่ว่ามันร่วงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยนะเฮียเนาะ
อันนั้นเราไม่รู้ครับผมตอบไม่ได้
เฮียแล้วหลังเกิดเนี่ยหลังทองหายไปได้คุยกับคุณป้าไพลินไหมอะครับ
ก็คุยครับคุย
ครั้งนี้เยอะสุดละ
ไม่ใช่ครับ
ครั้งก่อนเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เคยเยอะกว่านี้ เคยเป็นโล2 โลก็มีเขาเคยเอาออกจากร้านใหญ่ไหมผมไม่เอ่ยชื่อผมไม่เอ่ยชื่อร้านใหญ่นะประมาณ
เคยเยอะสุด ประมาณประมาณกี่ ประมาณกี่บาทได้เฮีย
อุ้ยถ้า2 โลก็ตกประมาณ100 กว่าบาท
อืมไม่ได้ครึ่งหนึ่งครั้งนี้เลย
ไม่ได้ครึ่งของครั้งนี้เลยครั้งนี้เยอะสุดนะ น้อยสุดก็100 กว่ากรัม มากสุดก็2 โลประมาณ2 โลได้ นั่นแหละครับ
ล่าสุดที่เฮียได้คุยกับคุณป้าไพลินคือวันไหนหลังจาก
เมื่อกี้
เมื่อกี้เลยก่อนที่เฮียจะมาสอบ
สักพักเนี่ย
ท่าทางแกเป็นยังไงมั่งอะครับพอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
ก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าทางนี้สอบอะไรไปบ้าง ใช่ป่ะว่าเขาเนี่ยเรียกโดนเรียกสอบ 3-4 ครั้งแล้ว
อืม
แค่นั้นเขาก็เล่าแค่นั้นส่วนรายละเอียดผมก็ไม่ได้ถามอะไรเขามาก
สีหน้าเขาดูแววสีหน้าแววตาเขาเป็นยังไง
เครียดนะ เขาเป็นคนเครียดอยู่แล้ว
อืม เราได้ปลอบใจเขาไหมเฮีย
ถามว่าปลอบใจไหมบอกผมก็พูดคำว่า มีอะไรให้พูดตรงไปตรงมาความจริงอ่ะถ้าเราพูดกี่ครั้งมันก็คือความจริงอยู่ดีถูกไหมฮะ เราจะเล่ากี่ครั้งสมมติว่าเราไปกินข้าววันเนี้ยเราก็กินข้าวอย่างเงี้ย พูดอย่างงี้อธิบายให้เขาเข้าใจ
อืม
เขาก็พยักหน้าแค่นั้นเอง
อืม
ด้วยความที่อยู่กันมานานอ่ะ มีอะไรที่แบบว่าเป็นพิรุธไหมเฮีย
ไม่มีครับพูดเลยไม่มีครับ
อืม โดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างเชื่อว่า
ไม่มี
แกไม่ได้เอาไป
ใช่ครับ
แต่ถ้ามีคนเอาไปเฮียฝากหน่อยคือมันก็เป็น มันเป็นทรัพย์สินเราอะเนาะ
ครับ
คือถ้ามาคืนเนี่ยจะยังไงจะมีสินน้ำใจไหมหรือว่า
ก็คือผมบอกนักข่าวบางช่องไปแล้วว่าถ้าเกิด คนที่เอาไป แล้วเอามาคืน ผมให้รางวัล 100,000 บาท พูดไปแล้วผมให้จริงๆ นะครับแต่ถ้าตำรวจไปตามจับได้อันนั้นอีกเรื่องพูดตรงนี้เลยนะครับใครเป็นคนเอาไปขอให้เอามาคืน โดยสุจริตใจนะครับอย่าเอาไปเลยเพราะว่าคนเดือดร้อนอ่ะมันมีหลายคน โดยเฉพาะคุณเขียวไพลินเนี่ยเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นจำเลยสังคมไปแล้ว นะครับ แต่ถ้าอีกเรื่องนึงก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าใครเอาไปเนี่ยขอร้องเลยครับเอามาคืนนะฮะผมมีรางวัลนำจับให้ผมมีรางวัลให้ไม่ใช่รางวัลนำจับรางวัลให้ แต่ถ้าตำรวจไปตามจับท่านได้แล้วก็นั่นก็คืออีกเรื่องนึงนะครับพูดได้แค่นี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ